สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีวันอาสาฬหบูชาของชาวพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน แปด สองหน ก็สำหรับชาวพุทธนะครับ ในพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นการระบาดรุนแรงมากก็อาจจะยังพอเดินทางไปวัดวาอารามเพื่อ เอ่อทำบุญตักบาตรได้นะครับ ส่วนใน พื้นที่อื่นๆที่มีการระบาดมากก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ การทำบุญของชาวพุทธ สามารถทำได้เองตั้งแต่ที่บ้านนะครับ คิดดีพูดดีทำดี ในวันนี้ แล้วก็ ถือว่าเป็นการสะสมบุญสั่งสมบุญใน อีกส่วนหนึ่งได้ด้วยตนเองนะครับ การสมาทานรักษาศีลก็ไม่จำเป็นต้องไปสมาทานต่อหน้าพระก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะตั้งจิตสมาทานเองได้ที่บ้าน อันนี้ก็มานำแนะนำท่านผู้ชมเบื้องต้น ส่วน ข่าววันนี้ที่แอดมินจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเนี่ย ก็เป็นจดหมาย เปิดผนึก จากประธานบริษัท แอสตราเซเนกา ประเทศไทยนะครับ คุณเจมส์ทีค ได้มีการ ร่างหนังสือ เปิดผนึกส่งความรู้สึกถึงพี่น้องประชาชนคนไทยที่ กำลังรอคอยวัคซีนอยู่ เนื้อหาจดหมายค่อนข้างยาวนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมสรุปรวมว่า ทางด้านบริษัท แอสตราเซเนกา ประเทศไทย เข้าใจสถานการณ์การระบาดของโควิดในไทยและทั่วโลก และเขาก็พยายามที่จะ ผลิตวัคซีน แอสตรา เพื่อให้กับพี่น้องคนไทยได้ต่อสู้ กับไวรัสร้ายตัวนี้อย่างเต็มความสามารถ แต่ในช่วงนี้นะครับอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของวัตถุดิบ ในเรื่องของกระบวนการผลิต ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นวัคซีนที่ แหม มันไม่ใช่ที่จะทำกันแบบเหมือนทำกล้วยปิ้งอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจ เมื่อประธานบริษัท แอสตราเซเนกา ประเทศไทยเขาชี้แจงแบบนี้เราก็ต้องเข้าใจเขา แต่เขาก็ยังให้ความเชื่อมั่นนะครับ ผมอ่านจดหมายเปิดผนึกของ บริษัท แอสตรา แล้วเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นกว่าสบคแถลงข่าวอีก อันนี้พูดจากใจนะครับ มั่นใจกว่าสบคมั่นใจกว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขแถลงข่าวเสียอีก นะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องวัตถุดิบนะครับ แต่คุณเจมส์ทีคในฐานะประธานบริษัทก็ยังเชื่อว่า จะสามารถส่งมอบวัคซีน แอสตราเซเนกา ให้ กรมควบคุมโรคหรือว่าให้ประเทศไทยเนี่ย ได้ไม่น้อยกว่าเดือนละ ห้าถึงหก ล้านโดสนะครับ โดยถ้าผลิตไม่ทันก็มีการติดต่อสอบถามไปยังบริษัท แอสตราเซเนกา ทั่วโลกนะครับ ซึ่งมีอยู่ราวๆ ยี่สิบ แห่ง ก็ที่จะเอามาให้ทั้งในประเทศไทยด้วยใน ภาคตะวันในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ เอามานำเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่า ทางด้านบริษัทแอสตร้าเซเนกาเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยเองโดยตรงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกข้อมูลด้านหนึ่งที่พวกเราจะต้องรับรู้รับทราบนอกจากจะต้องมานั่งฟังสบคทุกวันนั่งกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข แถลงข่าวทุกวัน นะครับเอาละครับเช้านี้เอาข่าวสั้นๆเท่านี้มาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชม แล้วก็ส่งมอบกำลังใจนะครับให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดแล้วก็ หลังจากนี้ไปก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ผู้ป่วยติดเชื้อรายวันวันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ารายน้อยกว่าเมื่อวานเล็กน้อย ส่วนผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าราย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ข่าวบุคลากรทางการแพทย์ ทับด่านหน้า เจ็บไข้ได้ป่วยล้มตาย ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะบุคคลท่านใดก็ตามพี่น้องชาวไทย เราก็คือมีสายเลือดคนไทยเหมือนกันไม่ว่าจะโกรธจะเกลียดจะชอบไม่ชอบ ท้ายที่สุดแล้วความสูญเสียผมไม่อยากให้เกิดขึ้น จึงขอส่งมอบกำลังใจนี้เนื่องในวันอาสาฬหบูชา แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆมาสู่พี่น้องประชาชน คนไทยโดยทั่วกันทุกคนสวัสดีครับ